ย้อนกลับไปนะครับช่วงยุค เก้าสิบ ถึงยุค สองพัน เนี่ยมันก็จะมี เกมนะครับเกมของวิดีโอเกมนี่แหละ เกมหนึ่งที่แบบผมคิดว่าเด็กยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยน่าจะอินกับเกมเกมนั้นมากนะครับ นั่นก็คือ Final Fantasy นะครับ โดยเฉพาะ Final Fantasy ภาค แปด นะ ที่พระเอกชื่อ Squall Leonheart นะครับ แล้วก็นางเอกชื่อ Reno Heartilly ซึ่งก็เป็นภาคที่พระเอกกับนางเอกหล่อสวยอะ่ะเออ นะครับหล่อเท่หล่อเท่น่ารักนะครับ เป็นเกมคอมพิวเตอร์จากควาจากค่าย Square จะบอกว่าควายนะครับ ค่าย Square ปัจจุบันเป็น Square Enix แล้วนะครับ ก็ผมก็เล่น Final Fantasy กับ Parasite Eve จากค่ายนี้อยู่นะ แต่อันอื่นผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ ซึ่งตัวเอกเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่โคตรหล่อเลยนะหล่อแบบหล่อเลยอะหล่อแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ เดี๋ยวจะอาจจะ insert รูปไว้ให้นะครับ หล่อมาก Squall เนี่ยแปลว่าพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ Leonheart ก็ใจสิงอะฟ้าคะนองใจสิงอะถ้าแปลเป็นไทย นางเอกก็ใส่ชุดสีฟ้า พระเอกก็ใส่ชุดสีดำมี fur ตรงหน้าผากนะครับ มีแผลเป็นด้วยนะครับจะเกิดจากการต่อสู้ สัญลักษณ์ของประจำตัวเขาเนี่ยจะเป็นสิงห์นะครับ สิงโต ซึ่งก็อันนี้แหละนะครับ ไอตัว pandant นะครับ ถ้าภาษาฝรั่งเศสออกเสียง pendant นะครับ หรือว่าจี้ choker หรือว่าอะไร emblem หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะออกแนวโกธิกมันจะสังเกตดูว่ามันจะเป็นเหมือนกับไม้กางเขนแล้วเหมือนเป็นลิ่มแหลมๆนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหัวสิง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอันที่ผมแกะ wax นะครับ คือผมแกะเองแล้วผมก็เอา wax ให้ช่างทำหล่อขึ้นมา แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเงินนะครับ sterling silver น้ำหนักกี่บาทผมก็จำไม่ได้แล้วผมทำมาสองอันนะครับ เพราะว่า อันนึงผมให้น้องแต่ของน้องผมมันอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับ เป็นเครื่องเงินเป็นเงิน เก้าร้อยยี่สิบห้า sterling นี่แหละนะครับ เราลองมาชั่งน้ำหนักดูนะ เพราะไอ้ห่วงนี้ก็เป็นเงินนะครับ คือจากการที่เราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราอยากได้มันอ่ะก็เลยทำเองแม่งเลยนะครับ สิบแปด กรัมนะครับ ก็ถ้าเป็นเงินก็ถ้าเป็นทองก็ประมาณบาทหนึ่งได้นะ บาทนิดๆนะครับ บาทนิดๆ เพราะว่า ทองเนี่ยบาทหนึ่ง สิบห้าจุดสองสี่ สิบห้าจุดหนึ่งหก ประมาณนี้ อันนี้มัน สิบแปด กรัมก็มันบาทหน่อยๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นทอง แต่เนี้ยเป็นเงินนะครับ จะสังเกตดูว่ามันจะมีริ้วรอยจากการหล่อ wax นะครับ ดู antique ดูเก่าๆ แล้วก็ไม่ได้เงาเลย แต่ถ้าผมเอาผ้ามาเช็ดนะครับ มันก็จะเงาขึ้นมาทันที อันนี้เป็นผ้าสำหรับขัดเครื่องเงินนะครับ มีน้ำยาอยู่ ลองลองมาถูๆดู คือผมไม่ได้ใส่เลยนะครับ ใส่ตอน เอ่อรู้สึกว่าผมจะอยู่ม สี่มั้งม สี่ ม ห้า ประมาณนั้นนะครับ นานมากแล้วนะ จำปีไม่ได้นะครับ แต่ว่าตั้งแต่ตอนม สี่ ม ห้า ก็คือแบบ ชอบอ่ะ มันเท่ มันเท่จัดๆรู้สึกปี เก้าแปดป่ะวะ ปี เก้าแปด ปี เก้าหก เก้าเจ็ด อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าเกมมันออกช่วงปีอะไรนะครับ แต่ประมาณยุค เก้าสิบนะ ก่อนปี สองพัน นะครับ ก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมนะครับ โด่งดังประสบความสำเร็จดำปีเลยมือ นะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสิงห์นะครับ เป็นหัวสิงห์หันข้างแล้วมีเมนหรือว่าผมของสิงโตนะครับ ด้านล่างแบบนี้นะครับ คือไซส์มันเนี่ย คือจะบอกว่าเป็น identical เท่ากับของจริงที่ตัวเอกเขาใส่เลยก็ได้นะ เขาจะมีห้อยที่ปลายดาบเขานะครับ gunblade เขานะ แล้วก็มีห้อยคอเขาด้วย แต่ส่วนสร้อยเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับ ก็ใช้สร้อยอะไรก็ได้ห้อยก็จะเป็น เนี่ยห้อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่คือ อุปกรณ์หรือเป็นเครื่องประดับของ Squall นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเป็นของจริงที่จับต้องได้ แล้วก็ทำด้วยเงินเครื่องเงินนะครับ ชื่อมันก็มีเหมือนกันนะครับ ชื่อของมันคือ Sleeping Lionheart นะครับ Lion หรือว่า Leonheart เนี่ย หัวใจสิงห์ที่หลับไหล เออ ชื่อเนี่ย Sleeping Lionheart เป็นเงินเชื่อเครื่องเงิน duplicate ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แบบของแท้ลิขสิทธิ์อะไรนะ อันนี้คือแบบ ผมก็ไปดูไซส์แล้วเอารูปมาทาบแล้วก็แกะ wax นะครับ แล้วก็ให้ช่างหล่อขึ้นมา ทำได้ สอง อันนะครับ แล้วก็พังไปแล้วนะครับ เบ้าพังไปแล้ว เป็นรูปนูนต่ำนะครับ อันนี้นูนต่ำทำด้วยเงินนะครับ Sleeping Lionheart Pendant นะครับ Pendant จาก Final Fantasy แปด นะครับผม โอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไรนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับ นี่คือของใช้ส่วนตัว บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.